อ่อมเครื่องในไก่บ้านเนาะจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะจ้าอันนี้ก็คือเครื่องในของไก่บ้านจ้า อ่านี่ก็สิเป็นผักเนาะจ้าผักต่างๆก็สิอ่อมใส่ ผักหอมบ้านๆเฮาล่ะจ้ามื้อนี้ ที่เป็นอันเครื่องดับคาวของเพิ่นก็สิเป็นอัน ตะไคร้กับใบบักกูดเนาะจ้านี่ก็คือปลูกอยู่เรือนจ้าส่วนอันนี้ก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วเนาะจ้าก็คือเอา บักพริกแห้งจ้าที่เราตำไว้แล้วใส่กระเทียม ใส่หอมเนาะจ้าตำใส่กันก็เอามาคั่ว ใส่ไฟอ่อนๆน่ะจ้าแล้วก็เอา เครื่องใน เอาตะไคร้ ใบบักกูดลงไปนำเนาะจ้าคั่วให้เข้ากันใส่ ไฟอ่อนๆเนาะจ้า คั่วจนว่ามันหอมพู้นล่ะจ้าแล้วก็นี่ เติม น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยจ้าผู้ใดมักหลายเติมหลายมักน้อยเติมน้อยตามความนัวของเจ้าของเนาะจ้าส่วนตัวนั่นก็ใส่อั่น เกลือลงไปนำจักหน่อยเนาะจ้าอันนี้ก็สิเป็นผงชูรสเนาะจ้าตามด้วยผงชูรสแล้วก็ คนให้เข้ากันล่ะจ้ะอ่า คนเครื่องในเฮาให้เข้ากันหอมห่วยห่วยอยู่พี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เติมน้ำนะจ้ะเติมน้ำลงไปจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะใส่พอเอาเจาะใส่หลายก็สิเป็นตรงเลงเนาะจ้ะนี่ พออั่นเครื่องในเฮาก็สิเริ่มสุกแล้ว เฮาก็เอา หอมลงไปเนาะจ้ะเอาส่วน นี่มันลงไปก่อนเพราะว่ามันสุกยากเนาะจ้ะอันนี้ก็เอาลงไปจักหน่อยพอมันเริ่มสุกแล้วเฮาก็เอาส่วนที่มันเป็น ใบของต้นหอมล่ะจ้ะที่เฮาอั่นหั่นไว้ เฮาก็คนคน ให้มันเข้ากันพู้นล่ะจ้ะ อ่านี่ ต้องให้มันสุกคักเนาะจ้ะซิมได้รสชาติ ที่ต้องการแล้วอ่านี่เห็นบ่จ้ะแต่แซ่บแต่แซ่บ เฮ็ดไปนำก็กลืนน้ำลายไปนำพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่นไข่ อืมเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ พอแต่สุกแล้วเนาะจ้ะได้รสชาติที่เรามักแล้วเราก็ปิดแก๊สไว้จ้ะอย่าให้ผักสุกคักโพดเนาะจ้ะสุกคักหลายผักก็สิบ่หวานมันก็สิเละเนาะจ้ะ สำหรับ เมนูมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะผู้ใดทันได้กินข้าวนำกันมากินอ่อมเครื่องในบ้านๆแซ่บๆนำกันจ้ามามามาจ้า